สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับเรามีความสนใจในเรื่องของ Package Internet บ้านมากๆ คือเราไปนั่งหาข้อมูลมาเลยว่าแบบเอ้ย Package เนี่ยประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันมีแบบอะไรที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราไปหามานะ มันจะมีตั้งแต่แพ็กเกจที่เรารู้สึกว่า เออ ธรรมดา so so จนไปถึงแพ็กเกจที่เราอ่านแล้วเราก็แบบอะไรวะ มีความอะไรวะอยู่ประมาณแบบใหญ่มากแบบมากถึงมากที่สุดเลยทีเดียวมีอะไรแบบนั้นด้วยนะครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ยความเร็วที่ให้กันในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับอยู่ที่ประมาณขั้นต่ำเลยนะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมกะบิต per second นะครับจนไปถึง สองจุดห้า กิกะบิต per second นะครับหรือ ห้า เท่าของขั้นต่ำที่ให้กันตอนนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าความเร็วมันมีการแบบ vary สูงมากนะครับ คือมันมีแบบ variation อยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เกิดคำถามนะครับว่า เฮ้ย เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต bandwidth สูงขนาดนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับอ่ะวิธีการคิดง่าย ๆนะครับ ก็คือเราจะให้คิดจากสอง factor ใหญ่นะครับ หนึ่ง ก็คือพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ และจำนวนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อพร้อมๆกันนะครับ เวลาเราคิดง่ายๆนะครับ เราจะให้คิดจาก worst case scenario ก็คือการที่ทุกคนเนี่ยใช้สิ่งที่กิน bandwidth สูงที่สุดนะครับ ในบ้านของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการทำวิดีโอสตรีมมิ่งซะเยอะเนาะเอ่อมันก็จะมีพวกการดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเราไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่แบบนี้ทุกๆวัน ยกเว้นแต่คนที่ทำงานเรื่องพวกนี้แต่ว่าเอาภาพของคนทั่วๆไปเนี่ยเราไม่ได้โหลดไฟล์ขนาดแบบ ยี่สิบ กิก สามสิบ กิก หนึ่งร้อย กิก ทุกๆวัน โอเคไหมไอ้พวกนั้นมันคืองานเฉพาะทางแล้วอ่ะซึ่งการทำวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ เราจะกินกันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า เมกะบิต per second เนาะเอ่ออันนี้คืออ้างอิงจาก Netflix นะครับ Netflix เนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมกะบิต per second สำหรับ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Dolby Atmos ต่างๆ ก็คือ full scale ของ Netflix แล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ได้มีความแบบเสถียรที่ สิบห้า ก็คือ สิบห้า ยาว มันอาจจะมี สิบห้า สิบสี่ สิบหก สิบสี่ สิบสาม สิบเจ็ด แบบนี้เป็นไปได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเผื่อขึ้นไปให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมกะบิต per second เผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้อ่ะหรือเผื่ออีกเรื่องหนึ่งคือสมมตินะเราดู Netflix อยู่อย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆเชี่ยโทรศัพท์เราแม่งอัปเดต <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกิน bandwidth ในการดาวน์โหลดตัวอัปเดตไฟล์ลงไปในโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดู Netflix ไปด้วย อย่างเงี้ยเราก็เลยเผื่อ bandwidth ตรงนี้ขึ้นมาเป็นสัก ยี่สิบห้า เมกะบิต per second ต่อจอนะครับ ย้ำว่าต่ออุปกรณ์ต่อจอนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราดู Netflix กัน สี่ เครื่องพร้อมกัน คุณก็ต้องคูณ สี่ เข้าไปนะครับอ่ะลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนอีกงานหนึ่งที่หลายคนอาจจะมีความเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่ส่วนใหญ่เราทำกัน ก็คือการที่เราเปิดเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ซึ่งไองานพวกนี้ครับเราต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้กิน bandwidth สูงมากนะ มันกินที่ประมาณ ห หนึ่งถึงห้า เมกะบิต per second แค่นั้นเลย แล้วกินแค่แว็บเดียว โอเคไหมนิดเดียว ซึ่งเท่านี้มันสามารถทำให้เราเข้าเว็บเปิดหน้าเว็บได้อย่างรวดเร็วแบบมาก ๆ แล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องของการเข้าเว็บไม่ต้องห่วงนะครับ อีก activity หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่เราทำกันเยอะมากขึ้นในช่วงนี้คือการทำ video conference นะครับ ซึ่งในแอปพลิเคชันการทำ video conference เนี่ยแอปพลิเคชันที่ใกล้เคียงกันนะครับ คือการเล่นเกมออนไลน์เนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะตีให้อยู่ที่ประมาณ สิบ ถึง สิบห้า เมกะบิต per second ก็ถือว่าเกินพอไปมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างพวกเรื่องของการทำ video conference เนี่ยในความเป็นจริงอะครับ เราไม่ได้ไม่ได้ transfer พวกแบบวิดีโอที่มันมีความละเอียดสูงมากอย่างมากนะครับ เราก็คุยวิดีโอคอลกันอะเราคุยกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบพี เท่านั้น ซึ่งมันแตกต่างจากการที่เราวิดีโอสตรีมมิ่งแบบ โฟร์เค ลงมาค่อนข้างแบบกี่เท่าคุณลองไปคิดดูแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยบอกว่าการทำวิดีโอสตรีมมิ่งมันไม่ได้ใช้bandwidth เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็การเล่นเกมในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ได้โหลด asset เกมแบบ real time นะครับ เราแค่ดึงข้อมูลของ player อื่นแบบ real time เท่านั้น ซึ่งมันคือแค่ตัวเลขพิกัดง่ายๆนะครับ มันเลยบอกว่าในการเล่นเกมและในการทำ video conference เนี่ยมันไม่ได้กิน bandwidth เยอะมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่แอปพลิเคชัน สอง ตัวนี้เหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ latency มีผลสูงมาก โอเคไหม latency คืออะไรครับ latency เนี่ยคือเวลาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยคุยกับเซิร์ฟเวอร์ปลายทาง และเซิร์ฟเวอร์ปลายทางส่งข้อมูลกลับมาให้เครื่องของเรา โดยที่เวลาทั้งหมดเนี่ยครับเราจะเรียกมันว่า latency นะครับ โดยที่มันมีหน่วยวัดที่ชื่อว่า millisecond นะครับหรือก็คือมิลลิวินาที โอเคไหมซึ่งที่คนทั่วๆไปใช้เรียกกันเนี่ยอาจจะทุกคนจะชอบเรียกมันว่า ping นะครับ โดยที่จริงๆแล้ว ping ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อการเรียกนะครับ ping คือชื่อของโปรแกรมที่ใช้ในการวัด latency อีกทีหนึ่งโอเคไหมอันนี้เราไม่พูดแล้วกันว่าเออมันคือการส่ง ไอ ซี เอ็ม พี packet นู่นนั่นนี่นะครับ แต่ให้ทุกคนรู้ไว้ว่าถ้าเราพูดว่า latency นะครับ ก็คือ ping ที่ทุกคนเข้าใจกัน โอเคไหมอ่ะทีนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยครับเวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยมันมีเคสที่เราสามารถมีbandwidth ที่สูง เช่นเรามีสัก สองจุดห้า gigabit per second เลย แต่เรามี latency ที่สูงได้ด้วยพร้อมๆกัน โอเคไหมซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้นได้นะครับ เช่นสมมุติเราเอาไปเล่นเกมอย่างเงี้ย เฮ้ย bandwidth เราแม่งสูงจริงเว้ย bandwidth เราพอเลยท่อเราใหญ่พอแล้ว แต่แม่ง latency คือช้าเป็นเต่าเลยถูกไหมคือโอ้โห ก็คือถ้าคุณเล่น อาร์ โอ วี ก็คือกว่ามันจะตีก็คือมันโดนเขาตีเขาตายแล้วอะไรเงี้ยคือแบบตุยเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยหรือคุณเล่น เอฟ พี เอส แบบจังหวะคุณจะหันไปยิงปั๊บ packet ข้อมูลที่ใช้บอกว่ากดยิงแม่งยังส่งไม่ถึงไอ้ฝั่งนู้นแม่งตึงตายห่าก่อนนะครับ ก็คือเกมนะครับ ซึ่งความตลกของเรื่องนี้คือปัญหา latency ส่วนใหญ่ ย้ำนะครับว่าส่วนใหญ่ ไม่สามารถแก้ได้ด้วยการเพิ่ม bandwidth โอเคไหมไม่สามารถเพิ่มได้แก้ได้ด้วยการเพิ่ม bandwidth นะครับและบางครั้งมันจะเกิดแค่ในบางพื้นที่และบางช่วงเวลาเท่านั้น เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาของ latency เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจาก medium นะครับส่วนใหญ่ๆเลยนะเกิดจากการ medium ซึ่ง medium เนี่ยหรือว่าตัวกลางในการเชื่อมต่อเนี่ยมันมีได้หลายอย่างมากๆนะครับ เช่น หนึ่ง ก็คือ fiber optic ที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างบ้านจนถึง ISP มันอาจจะมีปัญหานะครับ หรือ สอง คือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แค่ว่า เส้นที่เราใช้เชื่อมต่อไปข้างนอกครับที่ในซอยบ้านเราหรือว่าถนนแถวบ้านเราเนี่ยมันมีคนใช้งานเยอะมี congestion เกิดขึ้นนะครับทำให้มันอาจจะส่งผลถึงเรื่องของ latency ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่ม bandwidth ไม่ได้เป็นการแก้ในเรื่องของ latency ได้ทุกกรณีโอเคไหมมันจะมีแค่กรณีเดียวเลยก็คือเมื่อ ท่อในบ้านของเราหรือ bandwidth ที่บ้านของเราเนี่ยมันไม่พอการใช้งานนะครับ อันเนี้ยมันเลยอาจมันอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้ latency มันสูงขึ้นได้ หรืออาจจะเกิดจากการ control gate ต่างๆ เช่นใน router ของเราเนี่ยอาจจะมี performance ที่ใหญ่ไม่พอนะครับที่จะรองรับ bandwidth มหาศาลได้อะไรแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้คุยกันในวิดีโอหน้านะครับอ่ะมันมีปัญหาอยู่หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณไปตั้งกระทู้พันทิปถามกันในเรื่องแบบนี้มันอาจจะไม่ได้คำตอบที่แม่นยำเท่าไหร่ เพราะว่าสมมตินะเราอยู่นนทบุรี แล้วคุณไปถามในกระทู้พันทิปคนที่แม่งอยู่เชียงใหม่มาตอบอย่างเงี้ยคือแม่งคนละพื้นที่คนละซอยคนละเวลากันแบบสุดๆเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับในการที่คุณอยากจะรู้ข้อมูลนี้คือ การที่คุณไปคุยกับคนข้างบ้านเว้ยมันชัวร์เพราะว่าคนข้างบ้านก็เส้น fiber optic อาจจะ patch มาจากที่เดียวกันนั่นแหละ <laughs> โอเคไหมอ่ะ เรายกตัวอย่างของการคำนวณง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้อ่ะ สมมตินะครับเราเป็นบ้านของครอบครัว สี่ คนนะครับ ในกรณีที่แย่สุดเลยเนี่ยเราอาจจะดู Netflix พร้อมกัน สี่ เครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะ Netflix YouTube หรืออะไรก็ตามเนี่ยแหละทำให้เราต้องใช้ดาวน์โหลด bandwidth ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า คูณด้วย สี่ เท่ากับ หนึ่งร้อย เมกะบิต per second นะครับ ส่วนความเร็วฝั่งอัปโหลดเนี่ยอาจจะมีเก็บไว้สัก หนึ่งร้อย เมกะบิต per second เป็นขั้นต่ำนะเผื่อเราต้องการอัปโหลดไฟล์อะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับความเร็วของ ISP ที่เขาให้เป็นขั้นต่ำในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า โอ้โห คือ มัน ISP ให้แบบ great beyond requirement ของเราไปกันแบบสุดๆแล้วนะ นี่ขนาดเรายกตัวอย่างในเคสที่เป็นครอบครัว สี่ คนแล้วนะครับ และ สี่ คนนี้ใช้พร้อมกันแล้วนะครับเอ่อเคสของบ้านเราอย่างเงี้ย บ้านเราเนี่ยอยู่กัน สอง คนเราอยู่กับแม่ สอง คนนะครับเอ่อ bandwidth ที่เราใช้สูงสุดไม่นับเรื่องของการดาวน์โหลดไฟล์จากช่องทางธรรมชาติต่างๆนะครับ หรือว่าช่องทางไหนก็ตามแบบใช้ชีวิตปกติเลยเนี่ย เราใช้กันอยู่ไม่เกิน ห้าสิบ เมกครับ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น โอเคว่าเราเชื่อมต่อไปข้างนอกอะประมาณไม่ถึง ห้าสิบ เมก หรืออย่างมากก็ หนึ่งร้อย เมก เท่านั้นเองครับ ซึ่งการที่คุณขาย ห้าร้อย เมกเนี่ย แล้วคุณคิดราคาแบบนี้คือเหมือนกับเราซื้อแล้วเราไม่ได้ใช้เลย อันนี้คือเรื่องที่เราไม่ happy เพราะว่าเอาจริงเอาเข้าจริงๆนะครับ การที่เขาต้องอัดความเร็วมาขายเราเยอะขนาดนี้ มันเป็นเรื่องของการแข่งขัน โอเคไหม แต่ ถ้าเราจะบอกว่าในในความเป็นจริงแล้วอ่ะ การที่เขาเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตให้เราอ่ะ แล้วขายให้เราสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เอาเข้าจริงว่าเขาแทบจะไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเลย สมมุติวันหนึ่งนะครับ ISP A บอกว่า เฮ้ย เราจะมาเพิ่มความเร็วให้กับลูกค้ากันจาก สองร้อย เมกเป็น ห้าร้อย เมกเพื่อให้ได้ใจลูกค้าไปเลย ถามว่า Engineer จะต้องเพิ่ม bandwidth ในแต่ละพื้นที่หรือเปล่า คำตอบคือไม่นะครับ เขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เขาแค่ไปปรับใน software define ว่า โอเค แต่ละหลังนะ หลังที่เป็น สองร้อย เนี่ยให้เพิ่มเป็น ห้าร้อย หลังที่เป็น หนึ่งร้อย อาจจะเพิ่มเป็น สองร้อย อะไรแบบนี้ แล้วจบ แล้วค่อยไปดูปัญหาหน้างานอีกทีนึงว่า เมื่อมันมีการเพิ่มความเร็วไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้น หลังจากที่ user ได้ลองใช้งานแล้วเนี่ย เขาพบปัญหาอินเทอร์เน็ตอะไรหรือเปล่า ถ้าเขาพบ เขาก็อาจจะ อ๋อ โอเค มันเกิด congestion เขาอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนฮาร์ดแวร์ เขาก็จะไปเปลี่ยนฮาร์ดแวร์เป็นจุดๆไป เขาไม่ได้เปลี่ยนฮาร์ดแวร์แบบยกโขยงทั้งประเทศแบบที่ทุกคนคิดนะครับ เออ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเมื่อเรารวมกับความเป็นจริงข้อที่ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตกันไม่ถึงอยู่แล้ว มันก็ทำให้สุดท้ายแล้วการเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ย ISP แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลย นอกจากงบการตลาด และได้ใจลูกค้าไปแบบเต็มๆ โอเคไหม อ่า เพราะมันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเชดโดใจปล้ำคุ้มขึ้นแบบจริงๆ ใช่ไหมครับ และการตลาดในช่วงนี้นะครับทำกันหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ด้วยการ bundle บริการอื่นๆ เช่นโทรศัพท์มือถือเข้ามา อ่าทำให้ ส่วนใหญ่แล้วเรามองว่าอันนี้เราเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่โอเคนะ คือคือเรารู้สึกว่ามันก็โอเคในแง่ที่ว่าถ้าคุณใช้อินเทอร์เน็ตด้วย คุณใช้โทรศัพท์ด้วย คุณใช้ทีวีหรือว่า media streaming อื่นๆที่เขาให้บริการด้วยเนี่ย ใช้พร้อมๆกัน มันก็อาจจะคุ้มค่ามากกว่า ใช่ไหมถ้าคุณใช้ ทั้งหมดอยู่ในเจ้าเดียวกันถูกไหมครับ ซึ่งเขาก็ชอบถูกปะเออแต่ในความเป็นจริงแล้วบางทีเราไม่ได้อยากที่จะใช้ของเจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้คือเราอยากใช้ของหลายๆเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองว่ามันควรจะต้องมีก็คือ แพ็กเกจที่มันขายเดี่ยวๆ คือคุณอาจจะขายแพงกว่าแหละ แต่ว่ามันควรจะมีแพ็กเกจที่ขายเดี่ยวๆ ซึ่งในทุกๆวันนี้เนี่ย ISP หลายๆเจ้านะครับ ก็คือมีแพ็กเกจแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเราดูราคาเนี่ย เรามองว่าก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก แต่ว่าโอเค ถ้าคุณต้องการแบบนั้นมันก็มันก็ได้เนาะอ่าโอเคไหมแต่อันที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่โอเค คือการขายแพ็กเกจที่เน้นอุปกรณ์ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นแพ็กเกจ Wi-Fi เจ็ด ที่ทำให้เราได้ Wi-Fi เจ็ด Access Point มาใช้ในบ้านด้วย หรืออีกอันที่เรารู้สึกว่าแบบมีความแบบ เชี่ยอะไรวะ คือแพ็กเกจ เอฟ ที ที อาร์ แพ็กเกจของ เอ ไอ เอส คือคือ <laughs> เออมันเป็นเรื่องของการโฆษณาเลย แต่ว่าจุดที่เราอ่ะไม่ไม่โอเคคือมันมันมันเป็นการเหมือนกับเป็นแพ็กเกจที่เขาให้เราเช่าอุปกรณ์นะครับ แล้วบวกค่าเช่าเนี้ยลงไปในค่าบริการ อ่ะซึ่ง สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราจ่ายจ่ายไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่งเนี่ย แม่งแพงกว่าค่าอุปกรณ์ซะอีก โอเคไหมยังไม่นับว่าไอ้ที่เราบอกเมื่อกี้คือเรื่องการทำการตลาดอะบางทีมัน มันมันเหมือนมันหลอกลูกค้าอยู่เลยอะเรารู้สึกแบบนั้นนะมันเหมือนมันหลอกลูกค้าอยู่เลยทำทำเหมือนแบบในบริษัทมันไม่มี Network Engineer ที่ให้ความรู้อะไรในเรื่องแบบนี้เลยอะ กับนักการตลาดนะคือเรารู้สึกแบบเราไม่ค่อยโอเคกันการทำตลาดแบบนี้สักเท่าไหร่ เนาะก็ อย่างที่เราบอกนะครับว่าสำหรับเรานะครับที่เราเราในแง่ที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือการที่เราต้องรู้เท่าทันไอ้พวกนักการตลาดพวกนี้แหละ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นเหยื่อที่เราจะเสียเงินเยอะโดยที่เรามันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยอะเออโอเคไหมไว้เดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยมันมันจะมีแบบ ประเด็นที่น่าสนใจมากคือ เราจะมาเล่าเรื่องที่เราปวดหัวกับ ISP เจ้าหนึ่งนะครับ ที่พยายามแบบให้เราอะเพิ่ม Package Internet ให้มันสูงขึ้น แล้วมันพอพอเรามาเรียนคอมพิวเตอร์เราเลยมารู้ว่าไอ้เชี่ยแบบมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเลยคือมึงเพิ่มไปมันก็ไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรเลยอะเออเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าขอไปเล่าในวิดีโอหน้าละกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย